Assim, quer ver? Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê.
ฝันให้ไกลไปให้ถึงกับพยัคฆ์มรกตสโมสรห้วยไทรขาวยูไนเต็ด เปิดรับสมัครน้องๆเยาวชนอายุ แปดถึงสิบห้า ปี เพื่อเข้าคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลทีมชั้นนำระดับตำบลห้วยแก้วณสนามโรงเรียนบ้านห้วยไทรขาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจะทำการคัดเลือกในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงด้วยตัวของคุณเองเรามีโอกาสให้ทุกคนที่รักฟุตบอลสโมสรฟุตบอลเยาวชนชั้นนำระดับตำบลห้วยแก้ว สถานที่รับสมัครได้ที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหาดแฟนที่ทำการผู้ใหญ่บ้านสันป่าแดงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านอิงโค้งหรือที่สำนักงานสโมสรห้วยทรายขาวยูไนเต็ดได้เลยครับจนถึงวันที่หกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือติดต่อได้ที่คุณสรันรัตน์สมศรีหรือน้องอั๋นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด ติดตามรายละเอียดข้อมูลผ่านในระบบ Facebook ได้ที่ Facebook ห้วยทรายขาวยูไนเต็ดและฝันของคุณจะเป็นจริง
ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร